ตอนนี้คือแม่ขอฉันชาติไทยได้เกือบ100%แล้วนะคะคนที่เขาไม่ใช่คนไทยนะคะบอกเลยว่าอิจฉามาก1ในนั้นก็คือน้องหอมด้วยอิจฉาจริงๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ของช่องน้องหอมทุกๆคนเลยนะคะไม่์สุนงค่ะนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดือนะคะวันนี้นะคะมานั่งถ่ายทำคลิปที่ ข้างรั้วนะคะซึ่งเป็นหลังบ้านนะคะเป็นหลังบ้านคนอื่นนะคะไม่ใช่หลังบ้านเรานะเพราะว่าส่วนตัวบ้านน้องหอมเองอ่าจะอยู่ตรงกลางหมู่บ้านนะคะก็จะซ้ายขวาหน้าหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยคือมีคนเต็มไปหมดเลยนะคะก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะเวลาเราทํางานอะไรอย่างเงี้ยอยากจะอยู่เงียบๆนะคะไม่อยากให้มีเสียงรบกวนต่างๆเข้ามารบกวนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยออกมาถ่ายทําคลิปอ่าที่ กลไล่ทุ่งนานี่แหละนะคะซึ่งเป็นหลังบ้านของคนอื่นนะคะก็ธรรมชาติดีอีกอย่างหนึ่งนะคะและในคลิปนี้นะคะน้องหอมมีเรื่องราวอะไรมาให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะก็คือนะคะเป็นเรื่องที่จะ ขอสัญชาติไทยนั่นเองนะคะซึ่งส่วนตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าออการที่เราจะขอสัญชาติไทยได้นั้นมันยากเพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองไม่ใช่คนไทยนะคะมันก็ยากอยู่แล้วแน่นอนนะคะเพราะว่าตั้งแต่น้องหอมตอนเด็กนะคะตอนเด็กจนรู้ความนะคะพอแบบออได้เรียนรู้อะไรหลากหลายอย่างนะคะก็ส่วนตัวเองเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบไทยๆชอบออแบบ เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะแล้วก็ส่วนตัวเองก็อยากจะเป็นคนไทยเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองตั้งแต่เกิดมาเราก็เกิดอยู่ในประเทศพม่าแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะแบบไปเป็นคนไทยได้อะไรเงี้ยมันยากมากนะคะกว่าที่จะไปเป็นคนไทยได้นะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะก็มีเยอะแยะนะคะที่ที่คนไทยใหญ่หรือว่าคนฝั่งนี้ที่ได้รับสัญชาติไทยเป็นคนไทยไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นคนส่วนที่แบบ ไปเกิดในประเทศไทยบ้างนะคะเพราะว่าบางคนพ่อแม่ก็คือแบบได้ไปอยู่เมืองไทยนานนะคะแล้วก็เป็นเพราะอะไรหรือเปล่าบางคนก็พ่อเป็นคนไทยหรือว่าแม่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้รับเป็น,นชาติไทยเป็นคนไทยนะคะแต่ส่วนตัวน้องหอมเองนะคะพ่อก็ไม่ใช่คนไทยแม่ก็ไม่ใช่คนไทยนะคะก็คือยากมากที่จะไปขอเป็น,นชาติไทยอย่างคนอื่นนะคะเพราะว่า ส่วนตัวถึงแม้ว่าจะชอบหรืออยากเป็นคนไทยมากแค่ไหนก็ยากที่จะเป็นได้นะคะก็คือทำไมวันนี้น้องหอมทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าน้องหอมเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบและอยากเป็นคนไทยนะคะซึ่งล่าสุดนี้นะคะน้องหอมก็เได้ไปเจอทิกตอกคนหนึ่งชื่อว่าน้องวาวาละกันนะคะวาวาซึ่งเป็นชาวต่างชาตินี่แหละ เขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นคนไทยเช่นเดียวกันกับน้องหอมเนาะก็คือแบบยังไงอ่ะตอนแรกน้องหอมก็คิดว่ามีแค่น้องหอมคนเดียวหรือเปล่าที่เออเป๊ แปลกกว่าคนอื่นที่ทั้งๆท,ที่ไม่ใช่ประเทศเราแต่ว่าอยากจะไปเป็นคนไทยอะไรเงี้ยพอมาเจอคลิปนี้นะคะคือมันคล้ายกับน้องหอมมากนะคะน้องเขานะคะน้องมาวาซึ่งเป็นคนต่างชาตินะคะเขาก็บอกว่าชื่นชอบอในเมืองไทยนะคะชอบวัฒนธรรมไทยชอบอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับไทยนี่แหละนะคะน้องเขาก็คืออยากจะเป็นคนไทยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าน้องเขาจะไปขอ ฉันชาติด้วยนะคะไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะคะและน้องหอมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดว่าพ่อหรือว่าแม่ของน้องเขาแบบเป็นลูกครึ่งอ่าส่วนตัวน้องเขาเป็นลูกครึ่งไทยหรือเปล่าหรืออัน,นเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่าจากที่เห็นในโซเชียลมานะคะที่น้องเขาเอ่ออัพคลิปลงให้คนชาวโลกได้เห็นกันว่าน้องเขาอยากเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ต้องทายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่า พูดภาษาไทยชัดมากนะคะทุกคนคือเป็นหน้าตานี่ออกฝรั่งฝรั่งเลยนะคะแต่ว่าพูดภาษาไทยชัดมากนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่านะคะแต่น้องเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นคนไทยและจะไปขอชัญชาติไทยนะคะแล้วก็เขาก็อยากขอความคิดเห็นมาหลายๆคนมากที่เขาบอกว่าเลยอยากจะไปขอชัญชาติ ไทยในเมืองไทยว่าจะขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหลายคนที่ตอบอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าในคลิปนี้นะคะที่น้องหอมไปเจอก็คือจะเป็นใน Tik t o ็อกซึ่งมันเป็นคลิปที่สั้นมากที่พูดได้แบบไม่ได้ยาวมากนะคะก็คืออยากในคลิปนี้นะคะก่อนที่เราจะไปกันต่อก็คืออยากให้พี่ๆทุกคนนะคะได้ไปชมคลิปนี้ก่อนซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะที่อยากจะเป็นคนไทยนะคะแล้วก็พูดไทยแบบชัดมากไม่รู้แบบ ไม,ไม่มีคมําบรรยายอะไรเลยนะคะคือพูดชัดแบบเป็นคนไทยเลยนะก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่พ,พทุกคนต้องไปรับชมด้วยตัวเองนะคะว่าน้องเขาพูดไทยชัดขนาดไหนนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะอาจจะเคยมีคนได้เห็นก็มีคนที่ยังไม่เคยได้ชมก็มีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้กําลังด่งดังในโซเชียลเช่นกันนะคะเพราะว่าทําไมถึงเลือกมาทำคอนเทนต์นี้เพราะว่าซึ่งอ,อยังไงอะ่ะมันคล้ายๆกับน้องหอมเลยเพราะว่าน้องหอมก็อยากเป็นคนไทยแต่ว่า มันยากที่เราจะไปขอสัญชาติได้เพราะเราไม่ได้มีพ่อแม่ที่แบบเกิดในเมืองไทยเราไม่มีเราไม่ใช่ลูกครึ่งไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยยากมากที่จะไปขอเป็นคนไทยอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไงก็ไปรับชมกันนะคะว่าน้องเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยและจะพูดไทยชัดขนาดไหนนะคะไปฟังกันค่ะสวัสดีชาว Tik t o อกทั้งหลายคือคือเรื่องนี้ใจจริงก็อยากจะพูดมานานแล้วเพราะว่าเห็นหลายๆท่านก็ถามว่า เป็นสัญชาติอะไรเกิดที่ไหนอะไรเป็นยังไงคือวาวาลาเป็นคนรัเสเซียโดยกําเนิดแต่แต่แตใจใจเป็นคนไทยค่ะคือเคอยย้ายมาตั้งแต่เด็กๆตัวที่ไทยมีวัฒนธรรมไทยอยู่กับคนไทยรอบข้างคือคือคนไทยเพื่อนก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือ,คอเออไปไปศึกษามาค่อนข้างเยอะแล้วสัญชาติไทยเป็นสัญชาติที่ขอยากมากยากถึงแบบยากไม่มีขีดจํากัดเพราะหนึ่งเป็นสัญชาติที่คุณภาพ ประเทศไทยไม่ได้กระจายให้สัญชาติคนนู้นคนนี้แล้วสัญชาติไทยเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากเป็นอะไรที่ขอยากมีคุณค่าแล้วปีนี้หวังว่าจะไปไม่ใช่หวังว่าปีนี้จะไปศึกษาเพิ่มเติมจะไปที่กระทรวงเพื่อสอบถามว่าต้องใช้อะไรบ้างในการขอสัญชาติเพราะว่ากฎเกณฑ์มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก ควาต้าน้อยมากแล้วต้องเข้าเกณฑ์จริงๆถึงจะได้มันไม่ใช่เรื่องที่ที่ได้เลยไม่ใช่แล้วใจจริงอะอยากได้สัญชาติไทยมากกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วคนไทยคนไทยคือคนที่โชคดีมากโชคดีมากๆเกิดมาแล้วมีสัญชาติไทยไม่ว่าใครจะพูดอะไรคือประเทศไทยคือนําประวันอยู่ดีเนาะใช่มันใช่แหละไม่ต้องเถียงแล้วอะไรอีกอะอ,อ สัญชาติไทยก็เออม,มันมีหลายเกยหลายอย่างใช่ไหมคะที่นี้ก็จะไปศึกษาแล้วจะยืน่นก็ขอกําลังใจจากทุกทุกท่านหวังว่าจะได้ก็สาธุก็ประมาณนี้แล้วคะ่ะตั้งใจเรียนตั้งใจทําหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทําดีได้ดีคะ่ะเชื่อมันแบบนั้นมาตลอดบายบายขอบคุณนะเป็นยังไงนะคะ คือบอกเลยว่าน้องเขาพูดไทยชัดเจวมากนะคะอย่างที่บอกแหละว่าเขาน้องเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากอยากได้สัญชาติเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ในคลิปนะคะน้องก็ไม่ได้บอกด้วยว่าน้องมีเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าลูกครึ่งไทยหรือเปล่าไม่ได้บอกนะคะแต่น้องเขาบอกว่าน้องเขาย้ายมาอยู่ามาอยู่ในไทยตั้งแต่เด็กนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเ,นเพื่อนหรือว่า เพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างี้ก็คือจะเป็นคนรอบๆตัวก็คือจะเป็นคนไทยหมดเลยนะคะเพราะเหตุนี้จึงทําให้น้องพูดภาษาไทยได้ชัดมากนะคะจึงทําให้น้องอยากเป็นคนไทยด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะส่วนตัวของน้องได้เติบโตที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็เออเท่าที่รู้ข่าวมานะคะวัฒนธรรมไทยนะคะก็ซึ่งมันจะไม่เหมือนคนต่างที่ดังทินเลยเพราะว่าคนวัฒนธรรมไทยนี่คือดีแล้วก็สุดยอดเพราะว่าคน เพราะเหตุน,นี้จึงทําให้คนต่างชาติหล,หลายๆที่หล,หลายๆถิ่นที่เขาชอบเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยกันเพราะว่าออวัฒนธรรมไทยมันร้างมันช่างแปลกแล้วก็มันประเทศอื่นเขาอาจจะไม่ได้มีแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะเหตุน,นี้จึงทําให้แต่ละคนนั้นเขาชื่นชอบเมืองไทยแล้วก็รักเมืองไทยกันนะคะแล้วก็อย่างที่น้องเขาบอกจริงๆนะคะคนไทยนี่คือถือว่าโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยแลแล้วก็ ได้รับชันชาติไทยมีบัตรประชาชนไทยนะคะคนที่เขาไม่ใช่คนไทยนะคะบอกเลยว่าอิจฉามากหนึ่งในนั้นก็คือน้องหอมด้วยอิจฉาจริงๆนะคะที่ที่เขาได้เป็นคนไทยกันอะไรเงี้ยแล้วก็อิจฉาคนที่เขามีเพ่อหรือว่าแม่ที่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยอิจฉาจริงๆนะคะถ้าปัจจุบันนี้นะคะสมมุติว่าถ้าพ่อหรือว่าแม่ที่เป็นคนไทยนะคะก็สามารถเออแบบเป็นคนไทยได้นะคะแล้วก็ เรื่องนี้น้องหอมก็เคยทำคลิปออกไป1รอบแล้วน่าจะอหปีที่แล้วหรือว่าปีก,กว่านี่แหละนะคะเคยทําคลิปหนึ่งครั้งนะคะก็ซึ่งพี่พีเอฟซีคอมเมนต์เข้ามาบอกก็คือน้องหอมอยากได้ฉันชาติไทยอะ่ะมันได้แต่ว่า น้องหอมต้องมาเป็นภรรยาคนไทยนะคะต้องมีแฟนเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะคะอ่าเรื่องนี้คือน้องหอมหมดโอกาสแล้วเพราะว่ามันไม่ได้แล้วมีครอบครัวแล้วนะคะแต่เรื่องนี้น้องหอมจะพูดถึงประสบการณ์นิดนึงประสบการณ์แต่ไม่ได้ไป,ประสบการณ์ของตัวเองนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ของแม่น้องหอมนี่แหละคือปัจจุบันนี้นะคะแม่ของน้องหอมคือมีหลายๆคนมาก นะคะคนที่ติดตามน้องหอมมาตั้งแต่แรกคือจะรู้ว่าน้องหอมมีพ่อแม่หลายคนมากนะคะซึ่งแม่แท้ๆนะคะแม่แท้ๆท,ท,ที่เป็นแม่เกิดของน้องหอมนะคะก็ปัจจุบันนี้ได้อยู่ที่ลาดบุรีนะคะได้มีแฟนเป็นคนไทยอยู่ที่ลาดบุรีนะคะแต่ว่าตอน แต่ว่าพ่อแท้ๆกับแม่แท้ๆน้องหอมไม่ใช่คนไทยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้พ่อกับแม่ได้เลิกรากันแล้วนะคะก็เลยแม่ไปทํางานเมืองไทยก็เลยมีแฟนเป็นคนไทยนะคะปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ซึ่งแม่คบกับพ่อคนใหม่นะคะที่อยู่ราชบุรีเนาะก็มาหลายสิบปีมากๆนะคะตั้งแต่น้องหอมอเกิดแล้วหรือเปล่านะคะ จำไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าน้องหอมไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะคะก็คือหลายสิบปีมงากนะคะที่พ่อกับแม่ได้คบกันอยู่ด้วยกันมานะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ล่าสุดปัจจุบันนี้นะคะแม่ก็ได้ไปขอฉันชาติไทยนะคะทื่ซึ่งถามว่าขอแล้วได้เลยไหมนะคะโอ้โหไม่ง่ายเลยนะคะกว่าที่จะได้รับเป็นฉันชาติไทยนะคะ เพราะว่ามีพี่พีีหลายคนที่แนะนําบอกว่าถ้าน้องหอมอยากเป็นคนไทยนะคะก็ต้องมีแฟนเป็นคนไทยอันนี้ได้แต่ว่ามันใช้เวลานาน,านมากนะคะเพราะว่าแม่นะคะไปแบบมีครอบครัวทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็คือพ่อเป็นคนไทยคือพ่อที่พูดถึงก็คือพ่อคนใหม่นะคะพ่อก็เป็นคนไทยแต่ว่าตอนนี้ขอฉันชาติไทยนะคะก็ขอมาน่าจะปีสองปีหรือเปล่านะคะเพราะว่ายื่นเรื่องอยู่เรื่อย,อยแต่ว่าแม่เป็นคนที่แบบยังไงอะ ตอนเข้าไปแรกๆอ่ะไม่มีบัตรอยู่แล้วแน,น่นอนนะคะก็ไปทํางานก็คือมีแค่พาสปอร์ตท,ทํางานไปแล้วก็จนกระทั่งเปลี่ยนสมุดอ่าพาสปอร์ตเรื่อยๆนะคะแล้วก็เออจนแบบอะไรอ่ะจนแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือได้ยื่นเรื่องไปแบบเป็นแบบขอชัญชาตินะคะก็ตอนนี้คือแม่ขอชัญชาติไทยได้เกือบ100%แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ตอนนี้คือขอสัญชาตินะคะได้มาอยู่ประมาณ เ0เอนงนะคะยังไม่ครบทั้งหมดยังไม่ใช่คนไทย100นะคะแต่ตอนนี้คือ90%นี่คือแม่เป็นคนไทยไปแล้วนะคะแล้วก็คือไม่ว่าจะไปไหนหรือว่าเจอตำรวจอะไรก,ก็คือไม่มีเรื่องน่ากลัวแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดคนต่างด้าวนะคะต่างด้าวแล้วกันเนาะคนที่ คนฝั่งนี้ที่ไปทํางานเมืองไทยนะคะถ้าไม่มีบัตรเวลาเจอตํารวจก็คือกลัวจวดตัวสัน่นกลัวว่าถึงไม่ว่าจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดมันก็กลัวอยู่แล้วเพราะว่าซึ่งเราไม่ใช่คนไทยนั่นเองนะคะมันก็กลัวอยู่แล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะแม่น้องหอมคือเป็นคนไทยไปแล้ว90%นะคะแล้วก็คืออีกนิดเดียวแหละนะคะที่จะได้สัญชาติไทยนะคะแต่ว่าน้องหอมก็ไม่ได้รู้ขั้นตอนทั้งหมดหรอกว่า แม่ไปขอฉันชาติยังไงแล้วก็ทํายังไงขั้นตอนอะไรบ้างเพราะว่าน้องหอมอยู่ทางฝั่งนี้นะคะแล้วก็แม่อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ราดบุรีนะคะมันก็เลยจึงพ่อกับแม่เขายื่นเรื่องอะไรกันบ้างเราก็ไม่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าพ่อกับแม่ก็ได้บอกว่าแม่ได้ยื่นเรื่องไปแล้วกําลังจะเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซนอีกแค่สิเปอร์เซนเดียวนะคะใกล้จะเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซนแล้วนะคะอันนี้ก็คือ เอาใจช่วยแหละนะคะก็เรื่องนี้คือน้องหอมไม่แน่ใจว่าสมมุติว่าถ้าแม่น้องหอมนะคะได้กลายเป็นคนไทยร้อเเซแล้วนะคะไม่รู้ว่าส่วนตัวน้องหอมเองถ้าอยากไปเป็นอยากเป็นแบบอ,อ,อยากขอสัญชาติไทยบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้ไหมนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะอันนี้คือขอคอมเมนต์จากพี่ๆทุกคนเลยนะคะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเพราะว่าเออ เอาสมมุตินั่นแหละนะคะถ้าแม่น้องหอมเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นแล้วแต่น้องหอมเอเป็นลูกของแม่อะไรเงี้ยถ้าเราอยากจะไปขอชันชาติว่าเออแบบเป็นคนไทยอย่างเงี้ยจะได้ไหมนะคะเพราะว่าอาจะพูดยังไงดีอ่ะไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้พี่พี่ทุกคนได้เข้าใจกันเนาะเพราะว่าเออถ้าสมมติว่าถ้าเราไปขอนะคะ ถ้าขุดคุยเรื่องเก่ามาว่าแม่ก่อนที่แม่จะเป็นคนไทยแม่เคยเป็นคนต่างด้าวมาก่อนอะไรเงี้ยเขาจะให้บุตรนะคะเป็นได้รับสัญชาติไทยแบบเดียวกันกับแม่ไหมอันเนี้ยคือไม่แน่ใจนะคะไม่รู้เลยว่าได้หรือไม่ได้นะ,ะแต่ยังไงก็อรอลุ้นนะคะตอนนี้คืออย่างที่บอกนะคะสาวรัสเซียนะคะที่น้องต่างชาตินะคะน้องอาวาเนาะเขากาลังบอกว่าเขากําลังจะลองยื่นเรื่องดูว่าจะขอสัญชาติได้ไหมอะไรเงี้ย ก็คือต้องรอติดตามดูน้องเขาอ่ะเขาจะได้รับชันชาติไทยจริงไหมนะคะถ้าน้องเขาได้รับชันชาติไทยนะคะหน้าตาฝรั่งฝรั่งแบบนั้นแต่ว่าได้รับชันชาติไทยนะคะถือว่าสุดยอดเลยนะคะแล้วก็คนที่ไม่ใช่คนไทยก็จะมีโอกาสแล้วนะคะก็คือแบบมีกำลังใจที่อยากจะไปยื่นเรื่องขอเป็นชันชาติไทยบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะก็ทางญาติพี่น้องที่ไปอยู่เมืองไทยก็มีนะคะเพราะว่าบางคนนี่คือเขาแบบ อ,อ,อย่างงามีญาติครอบครัวที่เป็นคนไทยอยู่แล้วก็ได้เข้าโรงเรียนไทยอะไรเงี้ยมันก็คือได้บัตรประชาชนไทยเลยก็มีหลายคนมากเลยนะคะแต่ว่าญาติครอบครัวก็คือเป็นญาติครอบครัวที่ห่างกันมากเลยนะคะแต่ว่าญาติครอบครัวที่ใกล้ๆตัวที่อยู่ในเมืองไทยมันไม่มีเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแหละนะคะแต่ก็รอลุ้นน้องละเชียนี่แหละนะคะน้องวานนี่แหละว่าเขาจะได้รับชั้นชาติหรือไม่ก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะ <ๆ S 1> ก็เป็นกําลังใจให้น้องเขาละกันนะคะ อย่างที่บอกแหละเพราะว่าคนไทยนี่เกิดมาโชคดีจริงๆนะคะเกิดมาได้รับชนชาติไทยแล้วก็ได้รับบตรประชาชนไทยนะคะไม่ว่าจะไปไหนที่ไหนก็คือน่อยไ,ไปหมดะนะคะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะใครๆก็อยากเป็นคนไทยเพราะว่าคนไทยนี่คือแบบดีหลายๆอย่างเลยนะคะไม่รู้จะพูดยังไงละ โอเคนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะคะว่าการขอชันชาตินี้มันยากหรือมันง่ายนะคะเท่าที่ดูจากน้องวาวาพูดนี่คือน่าจะยากมากนะคะแล้วก็ส่วนที่เท่าที่รู้มาแม่ก็ไปขอชันชาตินี่คือนานมากนะคะถึงตอนนี้ถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ,ะยังไงก็รอรุ่นกันต่อไปนะคะมีเรื่องราวย,ยังไงก็เดี๋ยวจะมาคืบหน้าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะเพราะว่าล่าสุดนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับแม่เลยว่าเออแม่เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัยงหรือยัยง,ยงอะไรเีย ะะโอเคเนาะยังไงก็ฝากวี่ทุกคนกดไลค์คลิปกดแชร์คลิปเยอะๆนะคะให้ช่องน้องหอมทัดเดือดด้วยนะคะและพี่ฝากวีทุกคนกดกระดิ่งด้วยนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะคะถ้าไม่กดกระดิ่งนี่คือก็เวลาน้องหอมลงคลิปต่างๆมาก็อาจจะไม่ได้แจ้งเตือนให้พี่ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแต่สําหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะบ้ายบาย